ค่ะวันนี้นะคะก็มาซื้อรถ ดัมนะคะวันนี้มาซื้อรถดัม2คันนะคะ คันแรกนะคะนี่วางมัดจำเรียบร้อยนะคะ <laughs> สั่งซื้อที่ แสนสุขคาเพ้นนะฮะวันนี้มาซื้อไก่มาซื้อถึงอีสานนะฮะรถจว เพราะว่าที่นี่มันเป็นแหล่งศูนย์รวมแบบ ที่เขาต่อรถขายนะคะเยอะมาก ร้านเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็มัดจำเรียบร้อยแล้วนี่ มัดจำแล้วแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปอีกร้านหนึ่งก่อนที่เขาจะปิดนะคะเขาปิด5 โมงนะแต่เมื่อกี้นี้ก็ไปพูดคุยไว้ละนะคะก็ไม่ทัน
ปุบปับทัวร์ปุบปับทัวร์ ตอนนี้นะคะเราก็จะใช้ชื่อทีมว่าตั๊กแตนทีมแฮชแท็กตั๊กแตนทีมนะคะสำหรับบริการขุดลอกถม มีอะไรอีกอะ ขุดลอกถม
ถมดิน
ถมดินขายดิน
นะเป็นเที่ยวก็ขาย
เป็นเที่ยวชั่วโมงก็รับนะคะก็ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะที่ตั๊กแตนทีมนะคะเบอร์โทรพี่ติ๊ก
093-546-0702
ขอให้ย้ำอีกรอบนึง
093-546-0702
อัน
ทิศหารครับ
ทิศหานะคะติดต่อทิศหาเลยเป็นทีมตั๊กแตนทีมนะคะซึ่งเราจัดตั้งขึ้นมานะคะเพื่อบริการ ขุดลอกถม นะฮะขุดลอกถมขายดินหรือรับเป็นชั่วโมงอะไรคือทุกรูปแบบนะคะรับหมดเลยเรามีบริการรถแมคโครนะคะแล้วก็มีบริการรถดัมนะคะมีแมคโครแล้วก็ดัมหลายคันนะคะยังไงก็ติดต่อกันมาได้นะคะตอนนี้เต็มที่นะคะลุยหน้าเดินสวยนะคะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะก็บอกต่อๆกันด้วยกันแล้วกันนะคะว่าเราเปิด รับแบบนี้แล้วนะคะมีบริการแบบนี้นะคะตั๊กแตนทีมนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งค่ะ ถึงแล้วอันนี้อีกโอนึงนะคะอีกโอนึงเขาจองหมดแล้ว
กระจองหมดแล้ว
<laughs> เขาจองหมดแล้วเราก็เลยต้องรอ15 วันเนาะ
ยัง
15เอ้ยอันนี้3 สัปดาห์
ประมาณนั้นแหละ
อันนี้3 สัปดาห์แต่อีกอันนึง
3สัปดาห์ก็ 20 วัน
แต่อันที่จองเมื่อกี้นี่10 กว่าวันประมาณนี้เดี๋ยวไปทำสัญญากันค่ะ
อันนี้คือสีน้ำเงินที่พี่ทิศ
เลือกไว้
สั่งไว้เลือกไว้นะคะสีนี้แหละนี่แหละน้ำเงินนี่แหละ
นี่แหละ
สวยดี
ให้ข้างหลังเราสั่งพยางขึ้น
เอาตัวอะไรไป
อันนี้
อันนี้เอาซูเปอร์แมนไม่ใช่เหรอ
ส่งเงินกัน
สไปเดอร์แมนเอ้ย ซูเปอร์แมนไม่ใช่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเอาสีน้ำเงินแล้ว
อันนั้นได้แมงมุม
เอากี่คันกันนั่นแหละสไปเดอร์แมน
2 คัน
ไหนว่าปูช่างยาว
ไม่เขาเอาไปขึ้นกระบะ
เขาเอาไปขึ้นที่นู่น
เรานึกว่าโอ้นู่น
เขาไปขึ้นอู่ช่างยาวแต่ว่าของร้านนี้
แสนสุข
ตอนนี้กำลังทำสัญญากันอยู่นะจ๊ะ
เอาฟิล์มยังพี่
ฟิล์มดำ
เจสวยสวย ผู้จบผู้งามผู้งามให้ งามเหลือหลาย
ถ้ารถกว่านี้งามกว่านี้
ถ้าลดราคากว่านี้
นี่น้องไม่ได้ตัวเองไป
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ้มัดจำเท่าไหร่ครับ
มัดจำหน่อยๆก็พอเดี๋ยวค่อยจัดเต็ม
เท่าไหร่
อะไรปกติ20,000 10,000 10,000ได้ไหม
ได้
โอเคโอเคได้20,000ก็ได้ ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ต่อได้เลย บริการ ขุดลอกถม เดี๋ยวใส่เบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะ ใส่เบอร์ไว้ด้านล่างตรงอธิบายเนาะ ติดต่อทิดหาญได้เลยนะคะ นี่กำลังทำ